ปีนี้พี่เล็กไปเยอรมันไม่ได้ไปแต่ที่งานเทศกาลเกมที่เอเซนไปไหนมาบ้างไหนมาเล่าให้ฟังหน่อย
งานเทศกาลเกม Spiel เนี่ยมันมีพฤหัสถึงวันอาทิตย์ แต่ว่างานที่ไป จริงๆเนี่ยอีกมันจะมีงานสำคัญอีกวันหนึ่งซึ่งก็คืองาน Carcassonne World Championship ครั้งที่ 19 เนี่ย จัดที่เมือง Herne หรือแฮนเน่ อาจจะ pronounce เสียงไม่ถูกนะ อยู่ประมาณทางขวาของเอสเซนซึ่งจัดวันเสาร์ รอบนี้ทาง Lanlalen เนี่ยได้ส่งตัวแทนก็คือน้องก๊อฟเนี่ยไป ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 2 แล้ว เล่าให้ฟังก่อนว่าเรามีการคัดตัว Carcassonne ชิงแชมป์ประเทศไทยก่อนล่วงหน้าประมาณ 3-4 เดือน ซึ่งจัด ทั่วประเทศเลยไปทางเหนือบ้างไปทางตะวันออกเฉียงเหนือไป 9 สนาม แล้วก็คัดจนเหลือ 1 คนมา แล้วก็เราจะ support ค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักให้ไปแข่งที่นู่น เป็นเวลา 4 วัน 3 คืน แต่จริงๆ แข่งวันเดียวก็จบแหละ ทีนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า เอ้ย ตอนเนี้ย มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็พยายามพูดคุยกับตัวแทนเนอะน้องก๊อฟเรียกว่าน้องก๊อฟแล้วกัน พูดคุยกับตัวแทน เพราะว่าเราก็ค่อนข้างเป็นห่วงน้อง เนื่องจากน้องเนี่ยภาษาก็ไม่ค่อย แข็งแรง แล้วก็ตัวการเดินทางต่างประเทศเนี่ยน้องเขาก็เพิ่งเดินทางครั้งแรก แถมเราก็ต้องไปประชุมเยอะที่งาน Spiel ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องบินไปก่อน ไม่ได้บินไปพร้อมน้อง ก็เลยต้องแบบถ่ายรูปถ่ายรูปเยอะไปหมดเลยว่าแบบเฮ้ยลงเครื่องแล้วต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเดินเข้าซ้ายขึ้นรถเมล์ไปปุ๊บวนไปสู่ตรงนี้ขึ้นรถไฟต่อ เพราะว่าน้องเขาไปลงที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ไปรับน้องที่เอเซนนะครับ
ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่ามาเล่าให้ฟังว่าปีนี้ที่ของ Carcassonne World Championship สำหรับแบบคนที่เอ้ยอาจจะเคยได้ยินแหละอย่างว่าว่าแบบเอ้ยมีตัวแทนเพราะว่าอย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยก็เป็นน้อง
น้องกัน
จาก ใช่น้องกันจากโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยใช่ไหมแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยน้องกันเนี่ยเขามีคุณครูที่เดินทางไปด้วยแต่ว่า
ใช่ กับเพื่อนเขาอีกคนหนึ่ง
ใช่แล้วก็แต่ว่าปีที่แล้วพี่เล็กไม่ได้ไปก็
ปีนี้ไปเองเลยรู้สึกว่าอยากมาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยงานที่ไปเห็นมาจริงๆเนี่ยเก็บรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงบ้าง
And place 33 for the first time in the World Championship, and the youngest player from Thailand, Chanakan Laikit.
คิดว่าตัวแทนคนที่ 3 น่าจะกอไก่เหมือนกันเพราะว่ากันก๊อป แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่ง
<laughs> เพราะฉะนั้นปีหน้าใครชื่อกอไก่ลงสมัครนี่คือแปลว่า
เตรียมตัวไว้นะครับ
<laughs> ชื่อนี้มาแรง
ก็ เล่าตั้งแต่แรกเลยแล้วกันก็คือน้องเราก็เตรียมตัวตั้งแต่ตอนเช้าเนอะเราก็ดู
ก็คือที่พี่เล็กบอกคือเพราะว่าจริงๆงานเอเซนอ่ะจริงๆมันมี4วันถูกไหมคือส่วนใหญ่คนไทยที่ไปกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปกันล่วงหน้าแหละซึ่งพี่เล็กก็ไปงาน
ก็จะไปงาน
เอเซนตั้งแต่วันพฤหัส
วันจริงๆไปตั้งแต่วันพุธเพราะว่ามันจะมีไทยพาวิเลียนรอบนี้แล้วเราไป
ไปหน่อยวันพุธ
ไปจัดไปช่วยเขาจัดมี Cat on the Roof ไปจัดด้วยเราก็เลยต้องเข้าไปตั้งแต่วันพุธแต่งานจริงๆอ่ะเริ่มวันพฤหัส
อ่า
แล้ววันศุกร์วันพฤหัสศุกร์แล้วเสาร์เนี่ยพี่ก็ต้องไป Carcassonne World Championship ที่อีกเมืองหนึ่งซึ่ง
ที่เมืองเฮิร์นส์เอาได้อย่างงี้เวลาพี่พักที่ไหนอ่ะ
ก็อยู่พักอยู่ระหว่างกลางระหว่างเอเซนกับเฮิร์น ซึ่ง
อ๋อ
ไม่ไกลมากมันชื่อว่าไม่รู้ pronounce ถูกหรือเปล่าชื่อไกเซนเคอร์เชน
อืม
ซึ่งมันอยู่ห่างจากเอเซนไปทางขวาประมาณ7นาที8นาทีเอง แล้วจากที่พักไปเมืองเฮิร์นตัวเนี้ยอีกประมาณ10นาที แล้วก็ จริงๆเกิน10นาทีแหละมันไปเมืองใหญ่ปุ๊บแล้วก็ต้องนั่งรถไฟอีกนิดๆหน่อยๆอีก3สถานีอีกประมาณ5นาทีไปที่เมือง ที่สถานีเขาชื่อว่า Hocus Camping อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวที่จัดเนี่ย มันชื่อว่า H2O State Centrum ก็จะเป็นที่จัด ที่เขาเลือกที่จัดที่เนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเขาจัดในงานเอเซนเลย
เออใช่ได้ยินว่าแต่ก่อนจัดที่เอเซน
ใช่แต่ว่าเหมือนคุยกับเจ้าของงานเขาบอกว่าค่าที่มันแพง เขาก็เลยแบบเอ้ยต้องโยกย้ายออกมาจัดในพื้นที่ตัวเองแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตรงพื้นที่เนี่ยมันยังเป็น แหล่งที่เก็บคล้ายๆ museum ของ Carcassonne ด้วย
อ๋อ
ซึ่งปีนี้ มันมีคนติดต่อมาว่าอยากได้ Carcassonne เวอร์ชั่นไทยของเราอะเพราะว่า
เออใช่เพราะว่าตอนที่แพ็คพี่เล็กแพ็คกระเป๋าเตรียมไปที่เยอรมันอะงงมากว่าแบบเอ้ยเห็นในกระเป๋าพี่เล็กมีคาคาซอน
มี Carcassonne ด้วย
สองกล่องยังงงว่าเอ้ยหยิบไปทำไม
ใช่เพราะว่าเขาอะ พิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาต้องการจะรวบรวมเกม Carcassonne ทุกเวอร์ชั่น ทุก expansion ทุกภาษา ไว้ในนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแบบเต็มเต็มเลย เดี๋ยวลง IG ดูให้ก็ได้มันชื่อ The Carcassonne Museum
อ่าซึ่งอยู่ที่เมืองเฮิร์นส์
ตรง ซึ่งอยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่ตึก H2O นี่เลย
อยู่ที่ตึกนี้เลยใช่ จริงๆต้องเล่าก่อนตอนเช้าเนี่ยจริงๆนัดกับน้องกอฟไปว่าเฮ้ยเราจะต้องตื่นเท่านี้เท่านี้นะไปถึงเพราะว่ามัน register 9 โมง แต่ว่าตามสไตล์พอไปแบบเราเตรียมตัวตั้งแต่เช้าเลย ปุ๊บรถไฟ ไม่มา ไปรอที่นี่แล้วยิ่งน้องก๊อฟเป็นคนขี้หนาวด้วยเราก็ไปยืนสั่นอยู่ที่สถานีแล้วก็รอยืนดูจอ
ไม่แต่ว่าที่อันนี้คือพี่พัก
พักที่เดียวกัน
ที่เดียวกันนะ พักที่เดียวกัน
พักที่เดียวกัน
ก็คือพักที่เอเซนเอาแล้วอย่างเพราะว่าจริงๆคนที่ได้เป็นไปเป็นตัวแทนที่แข่งที่ Carcassonne World Championship ทุกคนอ่ะจะได้บัตรเข้างาน Spiel ตลอดทั้ง4 วันด้วยนะใช่ไหม
เมื่อก่อนใช่แต่ตอนเนี้ยเขาให้แค่วันเดียว
อ๋อให้แค่วันเดียวแล้วอย่างนี้น้องก๊อฟเขาเข้าไปที่งาน
ครับผม เขาเรียกวันศุกร์
ออกก็เลยเข้าไปก่อน
ก็เลยไปเดินแล้ววันศุกร์วันก่อนหน้านั้นวันหนึ่งไปเฮฮาก่อนใช่แล้วก็วันเสาร์เขามาเตรียมตัวแข่งก็มีขลุกขลักนิดหน่อยเพื่อรถไฟแบบแทนที่จะมาบอกสมมติมา9
ไปสุก ไปชิลก่อน
โมงไม่มามา9 โมง 15เราก็เริ่ม แป้วแล้วอุ้ยจะไป regis ทันไหมแต่ว่าพอไปถึงปุ๊บก็ฝนตกปล่อยๆเหมือนเดิมเราก็แบบเดินเดินไปก็มีคนแบบเข้าคิว กำลัง register อยู่ข้างหน้าคือไปถึงเห็นง่ายมากเพราะว่ามันจะมีคนต่อคิวแล้วก็ป้าย H2O ค่อนข้างใหญ่ พอไปเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอคน register ซึ่งเนี่ยเท่มากเลยเขาเอาบอร์ดของ Carcassonne น่ะ ที่เป็นบอร์ดนับ คะแนน
Scoring board
scoring board ซึ่งมันมี50ช่องพอดีเขาก็จะให้เราเลือกเบอร์เลยเหมือนเปรียบเสมือนเป็น number เราเลยเลือกเบอร์เราแล้วให้เราเข้าไปเขียนเซ็นลายเซ็นแล้วก็เขียนว่ามาจากประเทศอะไร
อ่ะแล้วปีนี้มีคนไปแข่งกี่คน
แต่ตอนแรกอ่ะเขาบอกว่า regis มา49หรือ50เนี่ยแหละเขาก็เลยใช้บอร์ดนี้พอดีแต่ตอนหลังอ่ะเหมือนกับว่ามันมีคนมาเพิ่มเป็น52เขาก็เลยใช้บอร์ดนี้ไม่ได้ก็เลยให้เซ็น tile เพิ่ม เหมือนเอา Carcassonne แบบเปิดมาแล้วก็เซ็นเอา
อ๋อ
tile มาให้เซ็นเพิ่ม2คน ก็จะเป็นเบอร์51 52 แทน
แต่จำได้ว่าแบบบางประเทศอ่ะเขาจะมีตัวแทนมากกว่าหนึ่งคน
ใช่อย่างเช่นประเทศที่เคยส่งมาหลายๆรอบแล้วเขาก็จะเหมือนมีโควต้าเพิ่มยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยมี3คน
อืม
จีนรู้สึกจะมี2คนแต่ถ้าไม่นับไต้หวันนะไต้หวันก็มีอีกคนหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะหญิงจำได้อย่างของปีที่แล้ว2024อย่างเงี้ยจะมีตัวแทนจากแบบ41ประเทศอ่า
อันนี้ก็ค่อนข้างเยอะแบบหลากหลายมากๆแบบประเทศแปลกๆแบบธงเพราะว่าพอ register เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีให้เดินเข้าไปรับธงของแต่ละประเทศแล้วก็เหมือนพูดคุยกันก่อนซึ่ง ถ้าตามที่ ไวบ์ที่เห็นนะก็คือแต่ส่วนใหญ่แล้วจะรู้จักกัน
อ่าเพราะว่าบางทีเขามากันบางทีเป็นคนเดิมปะ
เป็นคนเดิมที่มา
อ๋อเหรอ
เหมือนมา defending champion หรือเคยเจอกันใน
เอา
Board Game Arena หรืออะไรแล้วก็จำชื่อได้แล้วก็
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆมันมีออนไลน์แข่งออนไลน์แบบเอเชียในเอเชียมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ ใช่แล้วก็แต่ละชาติส่วนใหญ่จะแบบเหมือนใส่เสื้อแล้วก็มีสกรีนลายที่เป็นเหมือน IG ตัวเองหรือว่าเป็น ID ตัวเองใน BGA เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าไปปุ๊บอ๋อ ชื่อตึ๊ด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 นี้
อ่ะชื่อคุ้นชื่อคุ้น
แบบเคยเจอมาแบบหลายๆคนก็แบบซุบซิบหุยที่หนึ่งออนไลน์เว้ยที่สองออนไลน์เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนแบบมีออร่า
มีออร่าออกมา
มีออร่าส่องออกมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็พอไปถึงปุ๊บเราก็เหมือน ไม่รู้จักใครเลย แล้วก็ทางน้องน้องก๊อฟก็ค่อนข้างอายเราก็เลยต้องพยายามแบบเฮ้ยพอดีโชคดีเราพก dry mango
Mango Jelly
mango jelly
ไม่เพราะว่าปีที่แล้วหญิงจำได้ตอนที่ปีที่น้องกันไปอ่ะน้องกันก็มีเล่าให้ฟังว่าเออบางประเทศอ่ะเขาจะมี pin เหมือนงานโอลิมปิกเลยคือเขาจะมีแบบเหมือนแบบมีเอา pin มาแจก
ใช่ใช่ใช่อันนี้แต่อันเนี้ยจะเป็นมีเท่มากอันหนึงของมาซิโดเนียมั้งที่เขาทำ
ใช่
tile Carcassonne อ่ะเป็น เป็นเหมือนโล่สัญลักษณ์ธงประเทศเขาแล้วก็ในนั้นมีเหมือนเป็นแลนด์มาร์คประเทศเขาอยู่หนึ่งอัน
อ๋อเหรอ
แจกให้แล้วก็
อ๋อแทนที่จะเป็นอย่างเช่นสมมติเป็นตึกเป็นแบบเป็น temple เราก็เป็นตึกสำคัญบ้านเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เป็น temple แล้วก็มีโล่ที่เป็นรูปเป็นลายธงชาติเขา
Where are you from again?
From Catalonia, Nuria.
What is that?
It's a tile from an abbey we have in Catalonia.
Okay.
บางคนก็จะมีแบบให้เซ็น ให้เอาบอร์ด Carcassonne แล้วก็เซ็นให้ตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมี
อืม
pin เหมือนกัน มี pin มีแจกพวกเข็มกลัดมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราแจก มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคก็เฮฮาสนุกสนานช่วงแรกแล้วก็จะมี คนที่จัดงานเขาก็มาประกาศว่าโอเค อันนี้เราสามารถเข้าไปดูได้มีห้องอยู่สองห้องเราทุกคนสามารถเข้าไปดูได้แต่ว่ามีกฎเหล็กอยู่หนึ่งอย่างก็คือห้ามพูดคุยกับผู้เข้าแข่งขัน นะโดยเด็ดขาดเพราะเขาเหมือนกับส่งซิกกันแต่ว่าผู้เข้าแข่งขันคุยกันเองได้รับกันเองได้
นี่แปลว่าหลายประเทศที่มาแข่งเขาก็มีเพื่อนมาให้กำลังใจ
มีโค้ชเลย
มีโค้ช
บางคนมีโค้ชมา
เหรอ
มีเพื่อนมาแล้วก็มีเอาเหมือนกล้องมาถ่ายของตัวเองเพื่อ เหมือนไลฟ์ถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ยเขาให้แต่ว่า
อ๋อ
หลักๆคือเราห้ามคุยกับคนแข่งขัน ในระหว่างแข่ง
หมายถึงผู้ติดตามอ่ะห้ามคุยกับคนแข่ง
ผู้ติดตามใครทุกคนเลย ผู้เข้าแข่งขันคุยกันเองได้แม้แต่กระทั่งกรรมการถ้าเขาไม่ยกมือเรียกก็คือกรรมการก็ไม่ไปคุยอะไรก็แค่ยืนดูเดินไปเดินมาอะไรอย่างเงี้ยห้องก็จะเงียบๆหน่อยก็แต่ก็จะมีเสียงเดินอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
อืม
ใหญ่อะไรนะห้องก็จะติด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 กันอะไรอย่างเงี้ย
เขามีกรรมการเยอะไหม
ไม่เยอะห้องหนึ่งเต็มที่ก็สองคนเดินไปเดินมา
อืม
ที่เหลือก็คือเป็นคนกองเชียร์เดินอยู่ในนั้น แล้วก็ใครที่ไม่อยากเชียร์ก็ออกมาข้างนอกเขาก็จะมีน้ำที่แบบเราก็ต้องเขียนชื่อแล้วก็วางระเกะระกะไว้แล้วก็อยู่ๆเราก็เดินมาแบบหยิบแล้วก็มีสไปรท์มีโค้กมีน้ำเปล่าอะไรเงี้ย
รูปแบบการแข่งนี่คือเขาแข่ง
รูปแบบการแข่งเนี่ยเนื่องจากตอนแรกเนี่ยมันมี50ตอนนี้มี52เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องใช้
แข่งกี่กระดาน
Swiss System แบบ6กระดาน
อืม
ต้องแข่ง6กระดานเพราะฉะนั้นมันถึงจะ cover เพราะ6กระดานจะ cover ได้ถึง64คน อันนี้ก็คือแข่ง6กระดานซึ่งแต่ละ เท่าที่ดูแต่ละเกมเนี่ยจบกันเร็วมาก เต็มที่ เร็วสุดเนี่ยน่าจะไม่เกิน10นาทีก็เสร็จแล้ว
ซึ่งจริงๆรูปแบบการแข่งอ่ะมันจะเหมือนกับที่ของเราที่จัดแข่งในประเทศไทยใช่ไหมที่ของเราตอนที่เราแข่งในประเทศไทยเรา
เหมือนที่เราจัดเลยรอบสุดท้ายใช่ แต่เราแข่ง5กระดาน
เราแข่งห้ากระดานเพราะว่าจำนวนคนเราห้ากระดานก็เพียงพอ
ใช่ เราไม่5 กระดานมันจะได้32คนสูงสุด
ซึ่งใครอยากรู้รายละเอียดของ Service System ว่ามันแข่งมันแรงคะแนนกันยังไงไปอ่านได้ที่เพจ Carcassonne Thailand
ใช่เราก็พยายามทำให้มันใกล้เคียงกับการแข่งจริงมากที่สุดเพื่อที่ว่าเวลาไปแข่งเราจะได้ไม่ตกใจ
มันจะได้บรรยากาศเดียวกันเนาะจริงๆเราอยากให้มันแบบได้บรรยากาศที่ใกล้เคียงที่สุดแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็นการแข่งใน
ใช่ใช่
World Championship อ่ะมันเป็นการแข่งแบบสองคนแข่งแบบ head to head
เดี๋ยวจะเล่า โดยรวมก่อนว่า
อ่ะ
มันมีแค่ห้องแข่งสองห้อง แล้วเรามันจะมีห้องแข่งห้องหนึ่งอ่ะที่มันจะมีโต๊ะหนึ่งที่เราจะ volunteer กันว่าโต๊ะไหนอ่ะจะใครคู่ไหนจะไปอยู่โต๊ะนั้นแล้วโต๊ะนั้นอ่ะจะมีกล้องถ่ายทอดไปอีกห้องหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปนั่งดูแล้วแบบเหมือนมีคนพากย์ด้วย
อ่า
ว่าแบบอุ้ย move นี้แบบเจ๋งมากอะไรอย่างเงี้ยเออผมคิดว่า move นี้แบบเขาไม่ควรวางตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนแบบ มาพากย์แล้วก็เราเข้าไปนั่งโซฟาอยู่นั้นนั่งกินบะหมี่ในนั้นได้ไม่มีปัญหาก็
อืม หมายถึงว่าเขาก็มี snack ให้เรา
เขาก็มี snack ให้มีซุปให้อะไรเงี้ยระหว่างทางอ่ะทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องการแข่งขันก็คือพอเริ่มต้นปุ๊บเขาก็จะจับ คู่กันรอบแรกน่าจะ random แหละก็จะจับคู่กันรอบแรกเนี่ยน้องก๊อฟได้คู่กับฟินแลนด์ ซึ่ง เราก็ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าเราดวงดี <laughs> หลังจากที่ดูแล้วแบบ
เรามูมาอย่างดี
เรามูมาอย่างดีว่าแบบอุ้ยจั่วจั่วปุ๊บจั่วปุ๊บโดนโบดจั่วปุ๊บโดนโบดอะไรอย่างเงี้ยจั่วปุ๊บได้เมืองอะไรอย่างเงี้ยปิดได้โอ้โหแบบคือแข่งไปประมาณสักครึ่งเกมเรารู้แล้วเราชนะแน่นอน
อ่า
เพราะว่าเราดวงมา ไงมั่งเป็นไงมั่ง
สั่นมากสั่นเพราะหนาวอะ <laughs> ก่อนอื่นเลย คือเล่นไปสั่นไปแล้วไม่คิดว่าตัวเกมแรกตัวเองจะดวงดีด้วย ได้โบสถึง6อัน แล้วปิดได้ด้วย2อันถ้าจำไม่ผิด
ไปด้วยสกอร์ 100
ใช่ 118 ต่อ 71
เยี่ยมมากครับพอจบเกมก็จริงๆเราชนะสกอร์สูงพอสมควรห่างประมาณ40แต้ม ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีเดี๋ยวจะบอกว่าทำไม พอชนะแมตช์แรกเนี่ยน้อง
ทำไมอ่ะชนะมันก็ต้องเก่งดีแล้ว
ใช่ พอชนะแมตช์แรกเนี่ย
ชนะเราเก่งอ่ะ
เราก็มีความมั่นใจสูงแล้วเฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า ทีนี้พอชนะปุ๊บ
หมายถึงน้องเผยถึงน้องก๊อฟเขาไม่ได้พูดใช่ป่ะพี่อะพูด
พี่พูด เพราะว่าเราดวงดีพอน้องก๊อฟเขายังบอกเลยพอลุกจากโต๊ะจับมือปุ๊บแล้วบอกว่าโอ้โหพี่ผมโคตรดวงดีเลยรอบนี้รอบแรกมาว่ะอะไรอย่างเงี้ยพอจบรอบที่หนึ่งปุ๊บแล้วเขาก็พักอยู่แป๊บหนึ่งเล่นเกมถึงประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วก็ต่อรอบสอง รอบที่สองเนี่ย เนื่องจากเราชนะเยอะ
อืม
เวลา ranking อ่ะ Swiss system อ่ะมันก็จะจับคนที่เก่งๆอ่ะไปเจอกัน
เอาคนเก่งไปเจอคนเก่ง
ซึ่งคุ้นๆว่าน้องก๊อฟน่าจะ rank แบบเหมือนประมาณ top five เลย
อ่าออกตัวแรงออกตัวแรง
เพราะว่าชนะเยอะ ออกตัวแรงเราก็เลยไปเจอกับพี่จีน
เอาพี่จีนเขาเป็น
ซึ่งพี่จีนคนนี้เขาเป็นตัวเต็ง
ตัวเต็งนะ
แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าตอนสุดท้ายเป็นยังไงแต่ว่าเราก็ไปเจอพี่จีนซึ่ง จริงๆแข่งได้สูสีนะเท่าที่ยืนมองสูสีมากๆและมีโอกาสชนะด้วยเหมือนประมาณว่า 5-6 ทายสุดท้าย เราพยายามจะปิดเมือง แล้วในนั้นมันมีเมืองอยู่2อัน ดันจั่วซวยได้ถนนทั้งสองอันเลยปิดเมืองไม่ได้เลยแพ้ไปด้วยสักแพ้ไปประมาณ10กว่าแต้มไม่เยอะเพราะถ้าปิดเมืองได้มันจะทำให้เราได้คะแนนหลายทางแล้วก็ มีสิทธิชนะเอาง่ายๆแต่ว่าเนื่องจากแบบก็ดวงใช้หมดไปแล้วรอบแรก
อืม
เราก็เลยแพ้พ่ายแพ้จีนไปแต่แพ้ไม่เยอะก็ จบไปก็คือชนะ1แพ้1ก็ เราก็คาดหวังอยู่แล้วว่าถ้าจะเข้ารอบเนี่ย น่าจะต้องชนะ4แพ้2อยู่ประมาณนี้เราถึงจะมีสิทธิ์เข้ารอบ รอบที่3เนี่ย เนื่องจากรอบแรกเราชนะมาเยอะมันเลยยังส่งผลอยู่ และรอบ2เราแพ้น้อยเลยคิดว่า ranking เราก็ยังน่าจะอยู่บน
เอาซึ่งจริงๆเราเห็น ranking ตลอด
เราไม่เห็นแต่เราคาดการไว้
เพราะว่าจริงๆเขาจะไม่ได้แบบไม่ได้บอกตลอดว่าจบกระดานที่หนึ่งเราอยู่ rank ที่เท่าไหร่อ่ะโอเคแต่เรา
ใช่แต่ว่าเนื่องจากเราคุ้นเคยกับ Swiss System นะ
อ่า
มันก็จะรู้
ซึ่ง Swiss System มันคือเหมือนกับเราชนะปุ๊บเราได้หนึ่งแต้มเหมือนกันปะ
ชนะใช่ใช่ใช่
ชนะหนึ่งแต้มอ่ะ
ชนะ 1แพ้0แล้วก็แต่ว่าพอมันชนะ1แพ้1เขาก็จะเอาแต้ม difference น่ะมาดูกันแล้วก็จัด rank แล้วก็ให้
อ่า
rank สูงๆมาเจอกัน
อืม
พอรอบ2รอบ3เนี่ย ไปเจอลัตเวีย
อ่า
ซึ่ง ชื่อว่ายังจำชื่อได้อยู่เลยเพราะว่าพอพิมพ์ชื่อเนี่ยเข้าไปในห้อง Carcassonne Champion อะไรสักอย่างเนี่ยนะแล้วมีอาจารย์มาบอกว่าอุ้ยคนเนี้ย เหมือนเป็นอาจารย์ของหลายๆคนเลยนะ
อ่าเขาบอกว่าเป็นแบบเป็น
เป็นปรมาจารย์
อะไร
แบบบางคนก็แบบเหมือนเป็นคนสอนเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบเกรงแล้วว่าแบบเขาจะเป็นไงซึ่ง วิธีการเล่นเขา ก็เหนือชั้นจริงๆเขาพยายามจะแบบเหมือนปิดให้เราตายอยู่ในนั้นนะให้เรามีตัวใช้น้อยๆ
แบบเมืองไหนเมืองไหนที่วาง
และ ใช่
meeple ไว้
ใช่ใช่
ก็แบบ
รอบเนี้ย
ปิดไม่ได้
รอบเนี้ย ดูรู้เลยว่าสู้ไม่ได้
โอ้โห
ดูรู้เลยว่าสู้ไม่ได้
แปลว่าพี่รัสเวียเขาเหนือชั้นจริง
พี่รัตเวียเขาเหนือชั้นแบบถึงแม้แต้มจะตามไม่เยอะแต่ดูรู้เลยว่าแบบเราอึดอัดพอสมควร ก็เลยแพ้ไป ก็ชนะ1แพ้2เราก็บอก ให้กำลังใจน้องไปว่าไม่เป็นไรมาเอาประสบการณ์แล้วกันเพราะว่าที่เหลือเนี่ยการที่จะชนะรวด4แมตช์มันแทบจะเป็นไปได้ยากมากแต่เราก็หวังลึกๆว่าพอเราชนะ1แพ้2เนี่ยเราจะไปลงแรงต่ำๆแล้วไปเจอ <laughs> ค่อยๆไต่ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง พอเกมที่4ซึ่ง เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายที่ผมจะอยู่ได้เพราะว่ามีนัดคุยงานที่ชปีลต้องวิ่งกลับไปเอเซน
ๆวิ่งกลับเอเซน นั่งรถไฟกลับเอเซน
ต้องนั่งเป็นชั่วโมงเลยเพราะนั่งตึ๊ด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 กลับไปเพราะว่าแข่งกับโรมาเนีย รอบนี้ ชนะ
อ่า
ก็เลยเป็นชนะ2แพ้2พอจบรอบเนี้ยก็นั่งรถไฟกลับแล้วแต่ว่าก็ฝากบอกน้องก๊อฟว่าเฮ้ย ถ่ายรูปส่งมาให้ด้วยนะเพราะว่า อยากรู้ว่ามันมีลุ้นไม่มีลุ้นอะไรเงี้ยนะพอจบรอบ4ปุ๊บ เป็นรอบที่5เจอโปรตุเกสเข้าใจว่าน้องเขาเหมือนตอนชนะเสร็จปุ๊บชนะเยอะเหมือนกันชนะ100กว่าต่อ70กว่า เขาบอกว่าไม่ก็ดวงพอกลับคืนมาบ้าง แล้วก็ เขาเหมือนปิดได้ในจังหวะที่ปิด ที่ควรปิดแล้วก็ไปแย่งเหมือนไปแย่งเมืองเขาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนแบบชนะมาตั้งแต่
เอ้ยก็อย่างนี้ก็ชนะสามแพ้สองแล้วดิ
ชนะ 3แพ้2เพราะฉะนั้นรอบสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนพอเราแพ้มันชนะ1แพ้2พอเราชนะมา2เกมติดอ่ะมันเหมือนแบบใจมันมาใจมันมา
เฮ้ย ใจมันมา
ทีนี้พอใจมาปุ๊บรอบสุดท้ายพอเขาประกาศว่าเจอญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เริ่มแป้วแล้วเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยรู้สึกว่าจะแบบ top five ออนไลน์ของโลกเหมือนกัน
อืม
เราก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรชนะก็โอเคแพ้ก็ไม่เป็นไรเราก็แบบหาประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็สุดท้ายอ่ะพอจบเขาก็บอกว่าแพ้นิดเดียวไม่เป็นไรก็ชนะ3แพ้3สุดท้ายพอตอนจบอ่ะเราเขาจะได้ที่ 22ซึ่ง
อ่าสกอร์อยู่ที่สอง
ก็ถือว่าดีกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วได้ที่32มั้งดีขึ้นมา10อันดับ แต่ว่าที่ดีใจกว่านั้นคือ พอคุยกับน้องเขาปุ๊บอะแล้วพอเล่นจบ พอจบงานเนี่ย คนที่เราแพ้ทั้งหมดเนี่ยอย่างพี่จีนที่เราแพ้มารอบที่2เนี่ยเขาเป็นแชมป์ของปีนี้
อ๋อ
เราแพ้แชมป์
แพ้แชมป์นะครับ
ไม่เป็นไรเกือบชนะด้วย
เอ้ย
เราแพ้แชมป์แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบ4คนสุดท้าย
อ่าแปลว่าเราเจอแต่แบบ
ใช่แล้วก็คุณอเล็กซ์
หินหินทั้งนั้น
เฮ้ยหรืออเล็กซ์น่าจะคุณอเล็กซ์เข้ารอบ4แล้วญี่ปุ่นเข้ารอบ8อ๋อญี่ปุ่นไม่เข้าโทษทีญี่ปุ่นเกือบเข้าญี่ปุ่นคือรอบได้ที่11ได้ที่11แต่ว่าคุณอเล็กซ์ที่เป็นรัสเวียเขาเข้ารอบ4คนสุดท้าย
อืม
ซึ่ง เราแพ้ให้กับ
ที่สี่และที่หนึ่งเลยครับ
2 คนในใช่ มันเราแพ้ให้กับคนที่เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายถึง2คนเนี่ยคุณ คือผมมองว่าดีกว่าคุณแบบไปแพ้ใครไม่รู้นี่คุณปะทะกับคนเก่งๆแล้วไปอยู่ในจุดที่แบบ คุณกดดันอะแต่เราก็ยังบอกว่าเฮ้ยเล่นเอาประสบการณ์อะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่า น้องก๊อฟควบคุมอารมณ์ได้ดีดีมากๆในด้วยความที่แปลกที่ด้วยการที่เราเนี่ยไม่คุ้นชินภาษาแทบไม่ได้เลย ก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาทำได้ดีมากๆแล้วในสถานการณ์แบบนี้
เอาแล้วตอนที่พอมันหกกระดานใช่ป่ะแล้วมันก็ต้องมีแบบเหมือน
ประกาศ
ประกาศแล้วเข้ารอบแล้วเขาเข้ารอบกี่ทีมอะ
เข้าแค่8
เข้ารอบแค่8คน
ใช่
ซึ่งตอนนั้นอะเราอยู่อันดับ22
22ก็ถือว่าใช้ได้จาก52ใน22ก็ถือว่าอยู่ใน first half
อืม
ช่วงบนแล้วก็ อย่างที่บอกการเราอาจจะต้องมา แต่เวลาแข่งจริงก็คงยากนะเราอาจจะต้องมาคุยเรื่อง strategy กันว่ารอบแรกเนี่ย ถ้าเราแบบชนะเราควรจะต้องชนะไม่เยอะ
<laughs> อย่างนั้นเลย
เพราะถ้าชนะเยอะเนี่ยไปเจออันดับสูงๆแล้ว พอหลังๆรอบ2รอบ3เนี่ยมันสังเกตว่าเราแพ้2เกมติดนะเนื่องจากว่าเกมแรกเราทำได้ดีมากๆชนะเยอะเกิน อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสมมุติว่าเราชนะ รู้ว่าชนะอยู่แล้วอะเรามันคำนวณได้พี่ว่าในระดับนี้แล้วอะเราคำนวณได้ว่าถ้าเราชนะเยอะอยู่แล้วเนี่ยเราควรจะต้องแบบไม่เอาแต้มเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ประมาณนั้นอันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็น strategy ที่เก็บไปคิดในการแข่งขันรอบหน้า
ชนะนี่คือเล่นให้ชนะไม่พอต้องด้วยว่าต้องชนะเท่าไหร่
ใช่ใช่ คิดว่าคนที่แบบเป็นแชมป์เขาน่าจะคิดถึงจุดนี้ด้วย
อืมอืม
โดยรวมก็เป็นงานที่ค่อนข้าง feel good เพราะว่า ถึงแม้จะมีฝนตกบ้างแต่ว่าดีไซเนอร์คลาสเจอร์เกน
เอาเห็นพี่เล็กส่งรูปใช่เจอด
คลาสเจอร์เกนเรดเขาก็ไปที่งานแล้วก็ไป
ีไซเนอร์
แจกลายเซ็นไปถ่ายรูปด้วยซึ่งเขา nice มากๆ
โอ้ nice มาก nice มากคนเนี้ยน่ารักสุด
nice มากๆเขาพูดคุยกอดคอแบบมีเหมือนมีให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีมากๆซึ่งวันอาทิตย์เราไม่ได้ไปเพราะว่ามันเป็นงาน รับรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างนี้
ๆเพราะว่าจริงๆคือแข่งอ่ะแข่งวันเสาร์แต่สำหรับ
ใช่
การมอบรางวัลจริงๆคือมอบวันอาทิตย์
ใช่เพราะว่าวันเสาร์พอแข่งเสร็จปุ๊บทุกคนเหนื่อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเดิน
อืม
ไปที่งานเลี้ยงก็อันนี้เนื่องจากมีประชุมเย็นก็เลยปล่อยให้น้องก๊อฟเขา ผจญภัยด้วยตัวเองไป
ซึ่งแต่ว่าจริงๆพี่เล็กเคยเจอดีไซเนอร์มาก่อนใช่ปะเพราะว่าตอนนั้นเราเคยไปใช่ตอนนั้นที่เราเคยไปงานที่เมือง
เจอแล้วที่งาน Carcassonne in Carcassonne ใช่
Carcassonne เราเคยเจอเขาแล้วรอบหนึ่งอันนี้ก็คือไปเจอเขาแล้วได้จีบเขาไหมได้จีบเขามาไหมเมืองไทย
ใช่ใช่ จีบเขาก็ยังคงบอกว่าเมืองไทยยังสนใจที่จะมาอยู่ ก็เดี๋ยวคงต้องไปคุยกับภรรยา
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาคงมาเดี่ยวๆไม่ได้โดยรวมก็เป็นงานจัดการแข่งครั้งที่19ที่ เรียบง่ายแต่ว่าอบอุ่น นะเพราะว่าเหมือนด้วยความที่หลายๆคนเจอกันเคยเจอกันก็เลยคุยกันได้สนิทแล้วก็ต่อให้คนที่ไม่เคยมาแข่งเนี่ยเขาก็ยังมีคนเหมือน มาพูดคุย แบบขอลายเส้นหน่อยเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบเราเคยมาแข่งด้วยกันหรือว่า ตอนกลางวันกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีแชร์โต๊ะแล้วก็มาคุยกันถึงเรื่องเกมที่ผ่านมาว่า คุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้รู้สึกถึงบรรยากาศเคร่งเครียดของการแข่งขัน โดยรวมเราก็จะพยายามจัดงานให้ได้แบบนี้แหละรู้สึกว่า เราไม่อยากให้มันเป็นบรรยากาศเครียดของการแข่งขันเกินไปแล้วก็อยากให้มันเป็นบรรยากาศของการที่เพื่อนมาพบปะคนที่ชอบในสิ่งเดียวกันมาพบปะกันสามารถพูดคุย strategy ได้แบบถึงแม้แพ้เราก็อาจจะแบบพูดคุยเล่นอุ้ยถ้าตอนนั้นนะฉันจั่วได้อันนี้นะฉันอาจจะไปปิดตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ยมันให้ความรู้สึกวายที่ดีมากในการแข่ง
อ่ะแล้วรางวัลล่ะคนที่เขาชนะนี่เขาได้รางวัลเป็นอะไร
คนชนะเขาสี่อันดับแรกเขาได้ถ้วยรางวัลซึ่งเป็นโล่เป็นประตู
เป็นโล่
ของ Carcassonne แล้วก็ได้แจกเกมใหม่ของฮันซิมกรุ๊ป
อ่า
มีทั้งหมด4เกมก็เกมใหญ่เกมเล็กลดหลั่นลงมาตามอันดับ ก็อยากจะฝากไว้ว่าของทาง Lanlalen เนี่ยก็จะมีการจัดงานแข่ง Thailand Carcassonne Championship ทุกปีนะครับเราก็จะจัดประมาณช่วงต้นปีแล้วก็จัด หลายๆสนามเราก็จะพยายามขยายฐานผู้เล่นให้คนรู้จักเกมนี้ให้คนได้เข้ามารู้ว่าเกมเนี่ยมันเจ๋งยังไงว่าโอเคว่าเกมมันมีดวงแหละแต่ว่าสุดท้ายคือ ถ้าคุณเก่งจริงมันจะลดดวงจุดนี้ได้เยอะ ที่เหลือถ้าสมมุติว่าคุณเก่งเท่าๆกันแล้วที่เหลือก็อาจจะเป็นในเรื่องของการทำบุญละว่าทำบุญมาเยอะน้อยขนาดไหน
ของจริงๆใน World Championship เนี่ยในบอร์ดเกมเนี่ยมันมีจัดนอกจากตัว Carcassonne มันมีเกมอื่นอีกบ้างไหม
ก็จะมีเกมคาถานที่เข้าใจว่าจัดทุกๆปีเหมือนกันแต่ว่าจัดเยอรมันปีหนึ่งอเมริกาปีหนึ่งสลับกันไปแต่
ซึ่งอันนี้ในไทยก็มีจัดแข่งอยู่ค่ะฐาน
ในไทยก็มีจัด แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่ได้ยินก็คือซาโบทัวร์
เออเรายังไม่เคยนะที่จริง Saboteur นี่ก็คือ
เดี๋ยวอาจจะลอง
หญิงเคยเห็นจำได้ว่าแบบทางเอเชียเขามีแข่งนี้อย่างละเอียด
เดี๋ยวเราอาจจะลองดู format ว่าเขาจัดยังไงแล้วถ้าโอกาสเหมาะๆเราอาจจะมีจัดก็ได้ก็โดยรวมประมาณนี้ของ Carcassonne World Championship ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปอีกในปีหน้า ก็สำหรับใครที่สนใจเล่นเกมนี้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันมีกฎกติกาอะไรบางอย่างที่ เราจำเป็นต้องเรียนรู้แต่ว่าคุณสามารถเรียนรู้ได้ภายใน5นาทีแต่มี
ที่กล่องจริงๆเขียนว่าแนะนำตั้งแต่อายุ7 ปีเลยนะจริงๆเกมมัน basic rule จริงๆมันง่ายจริงๆ
ใช่จริงๆคุยกับคนที่เป็นฟินแลนด์เขาบอกว่าผู้เข้าแข่งขันเขาอะที่อายุน้อยที่สุดอะที่มาแข่งอะอายุ9ขวบเอง
อ่า ที่เคยมาเป็นตัวแทนประเทศมาแข่งอะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ลงแข่งแล้วเข้าชิงด้วย
อ๋อเหรอ
เข้าชิงฟินแลนด์
อ๋อ
ก็คือเขาเหมือนกับบอกว่า เขาเล่าให้ฟังว่ารอบชิงเขาอะเขาแข่งกับเด็ก9ขวบ
อ๋อ
แต่ว่าเก่งมากๆเขาบอกเพราะเขาบอกว่าคนนั้นน่ะเล่นมาแบบเล่นทั้งออนไลน์เล่นทั้งออฟไลน์เล่นแบบตลอดเวลา
อืม
<laughs> ก็เลยแบบ ก็ถ้าแสดงให้เห็นว่าจริงๆเกมมันก็เรียนรู้ไม่ยากแล้วก็มี strategy อะไรค่อนข้างดีในระดับที่พอเหมาะ ที่ Family เล่นได้แล้วก็จะเล่นเป็นเกมจริงจังก็ได้นะก็ฝากไว้สำหรับ
อ่า
Thailand Carcassonne Championship ว่าปีหน้าอยากให้คนมาร่วมสนุกด้วยกันกับ Lanlalen เยอะๆนะครับ
กรณีก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความสนุกจากทริปเยอรมันของพี่เล็กในปีนี้นะจ๊ะ